ฉนวนความร้อน miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
คุณคุณมาจากรายการโลกที่ดีกว่ากับ miccell หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
พอทำอะไรผิดหรือเปล่าคะ
ผมสมโภชศรีวงศ์งามผู้จัดการฝ่ายขายโครงการและราชการของบริษัท miccell ครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหมกำลังเดินอยู่เพลินๆเลยค่ะ เดี๋ยวเนี่ยไปหาที่พูดคุยกันนิดนึงแล้วกันค่ะ เพราะว่าอโปอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับบริษัท
ครับ
miccell เนี่ยค่ะ
ครับยินดีครับเชิญนะครับ
ค่ะไปกันเลยค่ะ ค่ะพี่สมโภชคะเดี๋ยวเรามาสวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการกันสักหน่อยแล้วกันค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเพื่อโลกที่ดีกว่ากับ miccell ค่ะ วันนี้ค่ะพี่สมโภชอโปมีข้อสงสัยที่แบบว่าสงสัยมากๆหงุดหงิดในหัวใจมานานหลายปีแล้วค่ะ ว่าการเลือกใช้ฉนวนเนี่ยเราควรเลือกใช้อย่างไรคะ
ครับเอ่อสิ่งแรกที่เราต้องคำนึงถึงคือ เราจะนำฉนวนเนี่ยไปใช้กับประโยชน์อะไรเพราะว่ามันจะมีทั้งฉนวนความร้อนฉนวนความเย็น
อ๋อมีฉนวนความร้อนแล้วก็มีความเย็นด้วย
นะฮะ ครับอ่า
เข้าใจมาเป็นระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีค่ะว่ามีฉนวนความร้อนอย่างเดียว
อ่า
ที่จริงแล้วมีฉนวนความเย็นด้วย
ครับใช่ยกตัวอย่างเช่น
นะคะ
อ่า <coughs> เครื่องปรับอากาศเนี่ยมันจะต้องมีทั้งคอยร้อนคอยเย็น
ค่ะ
ที่อยู่ด้านนอกอาคารเนี่ย อ่ามันจะมี <coughs> ตัวส่งน้ำยา ซึ่งซึ่งมันมันอ่าเป็นความเย็นนะฮะ เราก็ใช้ฉนวนชนิดท่อเนี่ยไปหุ้มเพื่อไม่ให้มันสูญเสียพลังงาน
ค่ะ
นะครับ
อ่าก็คืออย่างสมมุติอย่างเวลาโปไปเดินตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ ก็คือจะเห็นเป็นท่อสีเงินเงินอันนั้นคือฉนวนความเย็น
อ่า ครับใช่อ่า ครับอันนี้ความเย็น
แล้วฉนวนความร้อนล่ะคะ มีลักษณะเป็นยังไงคะ
อ่า ง่ายๆก็คืออย่างอ่าบ้านอยู่อาศัยหรือโรงงานเนี่ย
ค่ะ
อ่า ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะเป็นหลังคาเหล็กจะเป็นส่วนใหญ่ <coughs> เราก็ใช้วิธีอ่าเอาฉนวนเนี่ยไปติดกับหลังคา เพื่อกันความร้อนจากด้านบนเนี่ยส่งถ่ายมาด้านล่าง
อืม
นะ
ค่ะพี่สมโภชคะแล้วเออฉนวนที่มีลักษณะแตกต่างกันนะคะแต่ละตัวเนี่ยที่มีความแตกต่างกันมีลักษณะวิธีการใช้งานยังไงคะ
ครับฉนวนของ miccell เองเนี่ยจะมีอยู่สาม ลักษณะก็คือเป็นชนิดแผ่น
ค่ะ
ชนิดท่อแล้วก็ชนิดเส้นในส่วนของชนิดเส้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเอาไปใช้อุด รอยต่อของคอนกรีตหรือว่า
ค่ะ
ขอบกระจกนะฮะที่เฟรมกระจกเนี่ยจะต้องมี เขาต้องต้องยาซิลิโคนแต่ว่าตัวนี้มันจะไปอุดไว้ก่อนเพื่อเพื่อ
อ๋อค่ะ
ช่วยประหยัดซิลิโคนแล้วก็ให้มันยืดหยุ่น
ค่ะ
นะอันนี้คืออย่างเส้น อย่างชนิดท่อก็คือ <coughs> สามารถไปหุ้ม ท่อน้ำเย็นท่อน้ำร้อนท่อน้ำอุ่นได้เพื่อรักษา
ค่ะ อืม อุณหภูมิ
อุณหภูมิภายในให้มันคงที่
อื ม ค่ะ
นะในส่วนของชนิดแผ่น หลักๆก็เอาไปใช้ กันความร้อน สำหรับบ้านอยู่อาศัยหรือโรงงานโดยโดยไปติดกับหลังคาเหล็กหรือว่าปูบน
อืม
บนฝ้า นะฮะ
อ๋อตามอาคารต่างๆนี้
ใช้กันความร้อนส่งถ่ายมาด้านล่าง
ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเอออย่างที่ห้องนอนของอโปค่ะ
ครับ
ร้อนมากๆเลยปกติเนี่ยปกติคนอื่นเขานอนเขาจะนอนฝันดีแต่อโปกลางคืนนอนฝันร้ายเพราะว่ามันร้อนมากอยากจะนอนหลับฝันดีบ้างค่ะอยากให้ห้องนอนเย็นๆบ้างในห้องนอนเนี่ยเราควรจะติดฉนวนเป็นประเภทไหนคะ
ครับ เริ่มแรก ส่วนใหญ่ห้องนอนนี่จะต้องใช้เครื่องปรับอากาศ
ค่ะ
เครื่องปรับอากาศเนี่ยก่อนเริ่มใช้เนี่ยมันจะต้องไปทำให้ ผนังคอนกรีตเนี่ย เย็นก่อนแล้วมันถึงจะ
อืม
มาทำความเย็นภายในห้อง
ค่ะ
นะ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือวัสดุชนิดแผ่น มิกเซลมิกเซล
เป็นฉนวนแผ่น
ฉนวนชนิดแผ่น
ค่ะ
นะ มัน ซึ่งเราก็มีหลายลักษณะ มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาเรียก วอลเปเปอร์กันความร้อน
ค่ะ
นะ ก็คือฉนวนแต่ว่าผิวหน้าเนี่ยอาจจะมีมีสีสัน
อืม
หรือมีรูปแบบที่ที่ต่างกัน
เป็นเหมือนวอลเปเปอร์ไปด้วยในตัว
เหมือนวอลเปเปอร์ในตัวเลย
ค่ะ
นะ
และอย่างนี้เนี่ยคือเอ่อที่เราจะติดในห้องนอนนี่ก็คือควรจะติดที่เป็นผนัง
ก็ผนังแล้วก็ฝ้านะ
อ๋อ ฝ้าด้วย
ครับ บางหลังก็ปู ใต้ปาเก้ได้
ค่ะ
นะ พวกนี้ช่วยช่วยเรื่องของ เสียงแล้วก็ความชื้น นะไม่ให้ไม่ให้ขึ้น
อืม
มาข้างบนนะฮะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าได้ประโยชน์หลายหลายอย่างเลย
ก็ใช้ได้ทุกส่วนของของห้อง
ค่ะ
นะ
แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องของห้องนอนนะคะพี่สมโภชถ้าเออโปคิดว่าเอ๊ะฉนวนเนี่ยมันต้องหนาๆถึงจะดีและพอเอามาติดในห้องนอนนี่ก็คือทำให้เอ่อพื้นที่การใช้สอยนี่แคบลงแต่ว่าฉนวนของ miccell นี่พี่สมโภชบอกว่าเออมีลักษณะเป็นวอลเปเปอร์
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือจะบางกว่าฉนวนตามท้องตลาดทั่วไปด้วย
อืม อาจะบางกว่า ครับอ่าฮะ ครับ
นะคะ
คือฉนวนของเราเองเนี่ยเราก็มีการส่งทดสอบสถาบันของหน่วยราชการเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกค่าการนำความร้อน คือฉนวนทุกทุกตัวนี้เขาก็มีการส่ง ส่งทดสอบ แต่เราเทียบเรื่องของความหนาเนี่ยมันมันต่างกัน นะ
อืม
เนื่องจากโครงสร้างของของเราเนี่ยมันเป็นฟองอากาศ คือเป็นเขาเรียก closed cell ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นฟองอากาศขนาดเล็กที่มัน เรียงเรียงเรียงกันเนี่ย เรื่องของความร้อนที่ทะลุไปอีกด้านหนึ่งมันก็มันก็ช้าลง
ค่ะ
แต่ ในส่วนของฉนวนชนิดอื่นเนี่ย อาจจะเป็นเส้นใยที่เป็นเป็น เขาเรียกโพรงอากาศ
ค่ะ
ความร้อนมันก็จะไปได้ง่ายกว่ากัน
อืม
เพราะฉะนั้นเขาเขาจะต้องใช้ ให้มันหนาขึ้น นะพอหนาขึ้นปุ๊บเนื่องจากว่าตัวมันเองเนี่ยมันไม่สามารถ อยู่ได้ตัวมันเองก็มันก็ต้องใช้วัสดุเบาหรือผนังเนี่ย ปิดทับอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่ง สมมติว่าห้องมันเล็กอยู่แล้วเนี่ยยิ่งยิ่งไปเพิ่มผนังให้มัน มากขึ้น ใหญ่ขึ้นพื้นที่ในห้องมันก็จะลดลง
พื้นที่ก็จะเหลือน้อยลง อืม
นะ
พี่สมโพธิคะแล้วเอ่อการที่เราติดฉนวนความร้อนหนาๆจะทำให้ห้องเรายิ่งเย็นขึ้นหรือเปล่าคะคือยิ่งหนายิ่งดียิ่งหนายิ่งเย็นอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม คือฉนวนแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีค่าความร้อนที่ต่างกัน
ค่ะ
นะ มันจะมีหลักการในการคำนวณเรื่องของความหนาเนี่ยนะ พอถึงจุดหนึ่ง เราคำนวณแล้วว่ามันต้องใช้ ความหนาอย่างของ miccell ในความหนาเท่านี้ วัสดุอื่นเท่านี้เนี่ย มันก็ น่าจะเพียงพอสำหรับตรงนั้นนะ
อืม
ถึงแม้เราจะไปเพิ่มความหนาให้มันมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มันก็ไม่มีผลกับเรื่องของอ การทำความเย็นสภาพอากาศที่เราต้องการ
สภาพอากาศอืม ค่ะ
นะ
อันนี้ก็เรียกได้ว่าสำหรับหลายๆคนที่มีความเชื่ออยู่ว่ายิ่งหนายิ่งดียิ่งเยอะยิ่งชอบอะไรอย่างนี้คือไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะคะ
ครับ ใช่พอถึงจุดหนึ่งมันก็มันก็อยู่คงที่ของมันตรงนั้นมันทำให้เราสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมากขึ้นโดยความจำเป็น
ค่ะ อ๋อก็คือก็คือทางเอ่อ miccell เองก็คือจะมีการคำนวณให้เรียบร้อยแล้วว่า
ใช่ครับ
ถ้าห้องเป็นเอ่อลักษณะแบบนี้ควรจะติดความหนาที่เท่าไหร่
ใช่ครับอ่าครับ
นะคะ แล้วเอ่อถ้าคุณผู้ชมอยากจะใช้ฉนวนความร้อนนะคะหรือว่าฉนวนความเย็นเนี่ยพี่สมโพธิมีคำแนะนำอะไรให้กับคุณผู้ชมบ้างคะ
ครับสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือ เราจะ ใช้ฉนวนเพื่อเพื่ออะไรนะ บางบาง บางแห่งก็ต้องการเรื่องของ ความเย็นความร้อนหรือเรื่องของเสียง นะ อย่างในห้องนอนเนี่ย <coughs> มันก็ต้องมีเรื่องของของเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะซึ่งของเราเองเนี่ย ไม่ใช่มีแต่เพียงฉนวนความร้อนเราก็จะมีฉนวนฉนวนเสียงด้วยนะ
ค่ะ
อ่า
ก็คือขึ้นอยู่กับเอ่อการใช้งานของคุณผู้ชมละกัน
ครับใช่คือซึ่งในส่วนนี้เราก็จะมีทีมวิศวกรเพื่อมาให้คำแนะนำโดยไม่มีคิดค่าใช้จ่าย
ค่ะ อื ม ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะขอคำปรึกษาดีๆนะคะก็สามารถมาได้เลยที่บริษัท miccell นะคะพี่สมโภชก็มีคำแนะนำรวมถึงยินดีที่จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของฉนวนต่างๆด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็คงจะได้รับคำตอบดีๆนะคะเกี่ยวกับการเลือกใช้ฉนวนอย่างถูกต้องนะคะวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่สมโภชมากๆนะคะที่ให้เกียรติมาให้ความรู้ดีๆกับอโปและคุณผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะ
ครับอ่า ครับ ครับอ่า ครับสวัสดีครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะหมดเวลาของอโปแล้วค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยนะคะสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท มิคเซล ดอท คอม ค่ะหรือว่าสามารถติดต่อพวกเราได้นะคะตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณบริษัท miccell จำกัดผู้ผลิตฉนวนความร้อนและฉนวนเสียงเพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำค่ะวันนี้นะคะอโปลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท miccell จำกัดโทร ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ หก เก้า หก ศูนย์ ถึงหนึ่ง